สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับโฟร์อีกรอบนะครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมาคุยกับคุณเรื่องเพลงในตำนานครับ
โอ้โหเพลงอะไรครับสมซาน
ไม่ใช่ใจชาชา
<laughs>
เพลงนี้แบบสิบกว่าปีแล้วเนาะที่ที่ตอนนั้นทำอยู่ประมาณปีอะไรเราเรียนกันอยู่ปีอะไร
สิบ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยใช่ป่ะ
ตอนตอนทำคือตอนทำตอนอ่าใช่ปีหนึ่งพอดี
อืม
อ่าอยู่ระหว่างปีหนึ่งเลย
ก็สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โหใช่สิบห้าเอ้ยสิบหก
อืมสิบหกปีแล้วสิบหกปีแห่งความหลังพอดีนะครับเพลงนี้
สิบหกปีแล้วเออ <laughs>
แล้วก็มันเป็นเพลงที่ตอนนั้นน่ะคนพูดถึงเยอะแต่ยุคนั้นแบบ YouTube มันยังไม่บูม
อ่า
แล้วก็คือคอมมงคอมเมนต์มันจะอยู่ในพวกเว็บบอร์ดหรือแบบ
อ๋อกีตาร์ไทยอะไรเงี้ยเออ
จำได้กีตาร์ไทยตอนนั้นก็แบบคนแกะไม่ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วผมก็รอดูว่าคุณจะไปเล่นเวลาเล่นสดเป็นยังไงแล้วเป็นไงครับ
เออเออเออ ก็เน่า
<laughs> แล้วก็มันเป็นเพลงในตำนานเพลงนึงเพราะมันมันเป็นแนว r&b เนาะ
<laughs> ใช่
แล้วก็ของแคล
ของแคล
แล้วเป็นแบบเหมือนเป็น acoustic guitar hero อะ
อืมใช่
ยากใช่ไหมครับ
ยากมาก
เพลงนั้นคือ Arrange
อ่าใช่ครับเป็นอาเลนเรียกเอออาเลนแหละอาเลนแหละใช่
อืม ก็คือเมโลดี้กับเนื้อเนี่ยใครน้าตุ่นทำปะ
อ่าณณตุ่นพลเทพสุวรรณบูรณ์เขาเป็นคนอ่าเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้แล้วก็ทำทำนองส่วนเนื้อเนี่ยรู้สึกไม่แน่ใจครับจำจำเนื้อไม่ได้ละว่าแต่เนื้อภาษาอังกฤษมันจะมีเพลงเพลงนี้มันมีสองเวอร์ชันมีภาษาอังกฤษชื่อมัน
ครับ อ่า อ่า อืม
ก็คือตัวแคลเขาแต่งเองอ่าแต่ภาษาไทยนี่จำไม่ได้ละต้องไปดูเครดิต
อ่า อ่า อืม ได้มาก็คือเหมือนมีเพลงดิบมาให้อารมณ์ประมาณนั้นไหมหรือเป็น demo
คือคือเพลงนี้ของณตุ่นเนี่ยเขาใส่มาเป็นคล้ายๆ demo คร่าวๆเป็น rough demo ที่แบบว่าใส่กีตาร์มาด้วยนะแต่กีตาร์ที่เขาใส่มาเป็นจะเป็นกีตาร์คอมพิวเตอร์อะ
อืม อ่า โอเค
อ่าคือไอเดียของณตุ่นเขาก็จะใส่มาเหมือนแบบโปรแกรมมาเลย
อืมอืม
โปรแกรมอะไรก็ตึ๊กกระดิกกระดิกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จะเห็นร่องรอยความเป็นแบบนี้อยู่ประมาณหนึ่งไหม
คือไอไอลูกเนี้ย ไอเนี้ยเขาใส่มา
อ่า
คือมันจะมีอันเนี้ยมาเป็นแกนมา
อ่า
อ่าแค่นี้ก็ก็แบบเหมือนแล้วก็มีคอร์ดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จะมาพัฒนาจากไอไอลูกนี้
แต่เราเคยคุยกันเรื่องนี้ไปแล้วว่ามันมาจากเอ่อเครกเดวิดใช่ไหมเหมือน ref เหมือนไอเดียหลักๆอะ
ใช่ ใช่หลักๆเลย แหละ
Live in Costa Rica ที่เราคุยกันไปตอนที่มาคุยตอนนู้นเลยสมัยเป็นแขกรับเชิญคนแรกๆของช่อง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ โอ้โหจำไม่ได้แล้วอะ
นานมากสมัยยังหัวหย่อยอยู่
<laughs> เออ
อ๋อสองปีแล้วครับปีกว่าปีกว่าปีกว่า
อ๋อใช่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 เออ
โอเคก็ใครสนใจลองไปดูเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับมันคือ
อืม
Craig David Live in Costa Rica
ใช่ซึ่งมันหาไม่มีแล้วนะใน YouTube เหมือนถูกเอาออกไปหมดแล้วอะ
เหรอแต่ครั้งฮะ
ใช่เพราะว่าเคยจะไปพยายามไปหาดู
ครั้งก่อนยังพอจะเห็นแต่มันมันจะไม่ใช่ยาวๆแล้วอะมันจะเป็นแบบเหมือนสั้นๆแล้วภาพแตกๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง
อืมอ่า ใช่เพราะว่ามันน่าจะมีลิขสิทธิ์ไงเออ
ใช่ ก็อาจจะต้องลองหาซื้อ ดี วี ดี น่าจะยังมีขายอยู่แต่ว่าต้องหาหน่อยอะ
หายากมากเออหายากมากอืม
อ่าแต่ว่าทรงคุณค่ามาก
สมคุณค่ามากนี่มีอยู่เลยนะเออที่บ้าน
เออ ก็มาดูที่นี่กันก็ได้นะครับ
เออ เออ
โอเคเพลงนี้คีย์อะไรครับ
เพลงนี้คือ E minor ครับ ก็จะเป็นสี่คอร์ด
อ่าหลักๆหลักๆจะเป็นสี่คอร์ดมีคอร์ดอะไรบ้างครับ
สี่คอร์ดวนไปเรื่อยๆใช่ มีเป็น E minor
อ่า
แล้วก็เป็น A minor
อืมหนึ่งสี่ C minor
อ่าแล้วก็เป็น D
D คอร์ดเจ็ด
อ่า แล้วก็ กลับมาที่ E minor อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็จะจะมันจะมีคอร์ดที่มันเปลี่ยนไปตรงโซโล่นิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ่า ตรงนั้นเป็นชุดอะไรจำไหม
ก็ก็จะเป็น E minor แล้วก็ C อ่ามีไป C นิดนึงแล้วก็
อืม อืม
A minor แล้วก็มา
เออ
บี เซเว่น
อืมมี
มีแถวนี้มีแค่นี้
secondary dominant นิดหนึ่งคือจริงๆไม่ใช่
อ่าใช่
secondary มันเป็น dominant ที่ยืมมาจากคีย์ E major อ่า
อืมใช่
ก็จะเหมือนเปลี่ยน color มันหน่อย
ใช่แค่ตรงนั้น
แต่ไอเดียหลักๆก็คืออยู่บนแค่สี่
สี่คอร์ดเลยมันก็คือจริงๆแล้วไอเดียมันคือเพลงเพลง
คอร์ดนี้
R&B อ่ะยุคเนี้ยที่แบบสี่คอร์ดบนอะไรเงี้ยอ่า
อืมสี่คอร์ดบน อ่าแต่ว่ามาล่วงหน้าสิบหกปี ยุคยุคนั้นก็ถือว่าใหม่กับเพลงแบบนี้เนาะ
<laughs> ไม่วะ เออก็ถือว่าเรียกว่าแปลกดีกว่าเออแปลกอะไรเงี้ยเออ
เออ โอเค ทีนี้ลองเล่นให้ดูหน่อยครับว่าท่อนท่อนไหนยากสุด
intro <laughs> เอาทีละนิดนะแล้วก็ก็เอาเอาแบบว่านิดอ่ะลองดูนะครับ
อ่าอีกนิด ครับ
อ่ะ
อืม
โอ้โหเก่งมาก
เก่งมากจริงๆกีตาร์ที่อัดเสียงก็ตัวนี้นี่ใช่ไหมครับจริง
<laughs> ก็คือตัวนี้เลยนี่คือเป็นกีตาร์ของคุณพีทนี่เอง
จริงๆกีตาร์ผมมาอยู่แถวนี้หลายตัวแล้วครับตอนตอนนั้นตัวนี้คือเหมือนเอามาทิ้งไว้บ้านโฟเพราะไปทำเพลงที่บ้านโฟกันบ่อย
ใช่ ใช่คือผมอะยืมเข้ามานี่แหละเพราะตอนตอนนั้นก็คือแบบมีงานแล้วมีงานแล้วแล้วเราไม่มีเงินซื้อแล้วเลยมายืมปีเตอร์แล้วมันเป็นกีตาร์
อ่า อ่า เออ ก็ใช้ได้เนาะ
ไม่ดีเลยเพราะว่ามันมันเป็น
ดีเลยใช่ไหม
L ไง L ที่มีตำหนิจำได้ว่าปีเตอร์บอกว่าเพราะเนี่ยมันขึ้นราแต่เขาเลยมาโละขายแต่ว่าจริงๆอ่ะมันโอเคใช่
อ่า อืมใช่ อ่า ใช่ก็ตอนนั้นก็ได้ถูกอืม
ซึ่งก็ใช้ตัวนี้ตั้งแต่ตรงนั้นแหละเออ
อืม ก็เป็นกีตาร์ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ
ดีดีนะผมว่าแห้งด้วย
แล้วก็ character มันเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
โอเคทีนี้ไอเดียที่โฟเล่นเมื่อกี้มันมีอะไรบ้าง E ไหมลองขึ้นมาทีละทีละ lick ได้ไหมครับ
อ่า lick แรกนะครับก็จะเป็น E minor เจ็ด
อืม อืม
อันนี้แต่ผมว่าจะมีเหมือนแบบลูกแบบเขาเรียกอะไรนะมีมีเติมนิ้วอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวอ่าตัวนี้
อ่าก็ตามสไตล์ R&B เนาะที่จะเติมกัน
ใช่ อ่ะ lick แรกจะเป็นอันนี้
อ่า
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้คิดเรื่องทฤษฎีแต่ผมรู้สึกว่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะเราเราอยากให้มันมีความแบบมี syncopation
อืม
มีแบบคือไม่มันไม่งั้นมันเราไม่เราไม่เล่นแบบ แต่เราจะเติมให้มันแบบ อย่างเงี้ย
อ่ามี subdivision ที่มันกระตุก
ใช่ให้มันกระตุกให้มันรู้สึกแบบ
อ่า
ไอเดียเราคือไม่ธรรมชาติ
อืมอืม
มันเริ่มมาจากความเขาเรียกเหมือน abnormal อะไรเงี้ย
อ่า
เออก็เลยให้มันตึงตึ้งตึ้งตึ้งให้เหมือนหุ่นยนต์เล่นอ่าก็เลยเติมพวกนี้ไป
อืมแล้วก็มีความเป็น synth เป็นความเป็นอะไรอย่างนั้นด้วยไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอ่าแล้วก็มีมีไอ้โน้ตนี้ไอ้ตัวนี้โน้ตนี้คืออะไร
เป็นนาย
เป็นนายอ่าก็คือคือด้วยความเป็น
อ่า
R&B มั้งก็เลยแบบมันจะมีพวก tension หมดหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ่าตึงตึงตึงตึ๊ด แล้วก็พอไป A แล้วก็เปิดสายเปิดเลย อ่าอันนี้ครับเป็น
อืมเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ไอ้ตรง E minor มันมีทั้งตัว สี่ ใช่ไหม
ใช่มีสี่มีก็คือสิบเอ็ดป่ะ
ตัว A สิบเอ็ดอ่าแล้วก็มี
อ่าสิบเอ็ด nine
ไนน์ แล้วก็มาจบที่ เซเว่นด้วย
ใช่ก็คือ
อ่า
tension หมดเลย
ครับ
ก็คือนี้ป่ะ เอ๊ะตื้อ
อืม
คือมันเป็นโน้ตนอกคอร์ดเออ
อ่าใช่ไหม แล้วก็เหมือนเราคิดเป็นเหมือนเป็นเสียงเมโลดี้ซ้อนอยู่บนคอร์ดก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเราได้ยินแบบตึงเต๊ะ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 เหมือนเป็นลายเมโลดี้แต่มีคอร์ดด้วย
อืม ใช่ อ่า ใช่ คือคือตอนนั้นน่ะเด็กมากแล้วก็จำรู้แค่ว่าอยากได้เสียงไหนแล้วก็เป็นเรื่องฟอร์มนิ้วด้วยนะ
อืม
คือด้วยความที่มือกีตาร์ก็จะมีเรื่องของบล็อกเรื่องของอะไรที่ที่รู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ามือเข้าอะไรเงี้ยบล็อกบางทีก็ไม่ได้มองบ้างก็ใช้วิธีเอ้ย
ฮะ อ่า อืม
มาตรงนี้เอ้ยเสียงได้นี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยไป A ได้พอดี
อ่าแล้วมันก็ไป อ่า
อะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะมีอย่างนี้ด้วย
ซึ่งไอตัว A เนี่ยก็มีตัว D เข้ามาถูกไหม
ใช่ก็แปลกละตัวสี่ละ
ตัว C ก็สิบเอ็ดเหมือนกันนะเพราะมันมีสามด้วยมันไม่ใช่
ใช่สิบเอ็ด
sus four มันเป็น A minor สิบเอ็ดถ้าจะคิด
อ่ะใช่แล้วก็มี อันนี้อันนี้ก็คือ D แหละ
อ่าตัว D มีตัว D เพิ่มมาใช่
ใช่ไหม อ่ะมี D ขึ้นมาอีก ไปจบที่ตัวนี้
อ่าเนี่ยเป็น A minor สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช้ตอนนั้นอ่ะใช้หูอย่างเดียว
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันอ่ะโอเคชอบอะไรเงี้ยอ่ะอันนี้คือเฟสแรก
อ่ามันก้อนก้อนแรกก้อนแรกขออีกทีครับ
อ่ะอันนี้นะครับ อ่ะแล้วก้อนที่สอง
อืม
ก้อนที่สองก็อ่ะเริ่มที่ ฟอร์มเดิม
E minor เหมือนเดิม
E minor เหมือนเดิมแต่ครั้นี้ไม่ไปสิบเอ็ดละ เป็น nine อ่ะ
อืม
แล้วก็กระโดดไป
อืมก็กลายเป็น
อ่ะ
A minor B minor สี่ห้า
ใช่
minor อันนั้นคือ
ใช่ตรงนี้ไม่มีอะไรพิเศษ แต่
A minor เซเว่นเลย
ใช่ มัน
แต่ว่ามันจะมีเรื่องส่วนที่ค่อย R&B มันจะมีความแบบเร่งเร่ง
ใช่ ใช่ก็จะแบบเป็นกระตุกกระตุก แต่ผมจะใช้
อ่า
motif เดิมไงมันก็จะเป็นตึงตึ๊ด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 ตึงตึ๊ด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 อ่าอย่างเงี้ยแบบ
อืม อ่า อ่า
ซึ่งแบบสร้างปัญหาให้ผมอย่างมากเลยนี่ยังเล่นไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ไอเนี้ย
อ่าอ่า
ยากมากเลยแล้วพอเนี้ยก็ต้อง shift มือมาตรงนี้อีก
กลับมาอ่า
กลับมาอีกก็ยากมากเพราะว่าจริงๆเอาตอนตอนอัดอะเราอัดเป็นบล็อกบล็อก
อืม
คือเราคิดไปอัดไปแต่พอมันจบอันนี้เราก็มาขึ้นใหม่อะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วเราก็แบบอ้าวเราเล่นจริงทำไมวะ
คือคือจริงๆตอนนั้นมันเหมือนผสมนะคิดแบบคนกีตาร์ด้วยแต่คิดเหมือนคนทำเพลงด้วย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันมันก็เหมือนแบบคิดเป็นเป็นลูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเอาแซมมาแปะก็ได้
อ่าคิดเป็นลูป ใช่ใช่
แต่ว่าคิดเป็นคนกีตาร์คือในเรื่องของทางนิ้ว
อ่าใช่
แต่ในแต่ละก้อนแล้วค่อยมาแปะกันอ่ะขอ
ใช่ใช่มันก็ไฮบริดมั้งเออมันจะเป็นวิธีคิดว่าไฮบริดอะไรเงี้ย
อืมรวมๆกันนะครับ อ่ะทีนี้มือขวาดีดดีดหมดไหมหรือว่ามีใช้เล็บใช้นิ้วผสม
สมัยนั้นผมดีดหมด
อืม
เพราะว่าจริงๆผมเป็นมือกีตาร์ไฟฟ้าไง แต่ว่าอันเนี้ยคือจริงๆมันเปิดโลกที่เราเคยคุยกันอะแล้วแล้วเขาเอาอันนี้มาให้เราเดี๋ยวเราต้องเล่นเป็นกีตาร์โปร่งเพราะฉะนั้นเราก็เลย
อ๋อ อ่า อืม
pick หมดเลย flat pick ล้วนๆแบบ
อ่า
ไม่อยากผมเล่นอย่างนี้มาเลย
อืม
ไม่มีไฮบริดเลย
อืม
แต่ว่าเราจะแบบเหมือน economic picking อ่ะอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามีลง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 บ้าง
ใช่มันจะลงอย่างดีอย่างเงี้ย เงี้ยเออ
อืม แต่ซึ่งพอเป็นดีดอ่ะมันก็จะ control time ค่อนข้างยาก
ใช่
เพราะฉะนั้น groove แม่งต้องเหมือนในหัวเราต้องแข็งแรงมากแล้วทำตามไม่ได้เพราะว่า
ใช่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  ใช่
R&B มันจะไม่เหมือนร็อกหรือ country เลยมันจะมีความแบบ
อ่า
เร่งรวบแล้วก็ดึงกลับเออ
<laughs> อ่าใช่ใช่เพราะว่ามันจะมันอยู่บน
ใช่ไหมครับ
syncopation เยอะอะแล้วแบบ
อืมอืม
นิดเดียวอะเหมือนเหมือนจะเป็นพวกไอ้พวกแบบ ornament ต่างๆที่มันเป็นเหมือนแบบ
อ่า
อะไรพวกเนี้ย
อ่า
พวกนี้มันจะเยอะใช่ไหมเหมือนสมัยนี้ก็จะแบบ
อ่าอ่า
เออก็ตุ๊กตอดตอดอะไรเงี้ยเออเยอะ
อ่า อ่าทีนี้รอบที่สองของ intro ตรงจบ
เหมือนเดิมอ่า
มันก็จะมันจะมีลูกที่เป็นเหมือน
อ่าครึ่งแรกเหมือนเดิมอ่าครึ่งหลังก็จะเป็นบลู
อ่า อ่า
ก็จะเป็นบัมบะดัมปั๊บ แล้วก็จบ อ่ะ แล้วก็กลับมา
อ่า ไอ้เมื่อกี้คือลูกเหมือน E minor pentatonic เลยใช่ไหม
อ่าไอ้ flat five อ่ะ
blue scale
ใช่ blue scale
แล้วก็มาเป็น E minor
แล้วก็มาตรงนี้ ใช่ E minor form นี้เลย
แล้วก็มา
ตรงๆเลย
E minor อีกฟอร์มหนึ่ง
แล้วก็ ปึ๊บใช่อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรแค่ให้มันจบ
อ่าอันนี้คือเหมือนเป็น inversion
ใช่
อ่า
เอา inversion จริงๆจะอย่างนี้ก็ได้
ทีนี้ harmonic ก็ได้
ทำอันนี้ก็ได้
อืมแล้วแล้วพอขึ้นท่อนร้องมันก็จะ based on ไอเดียนี้ถูกไหม
ใช่อ่าท่อนร้องมันจะเป็นอ่าโครงของของนตุ่นละ
แล้วตุนอืม
ท่อนท่อนร้องมันจะเป็น lick เลยมันจะเป็น lick อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังท่อนร้องมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อโอเค
อ่ะมันเป็นอันเนี้ยแล้วก็กลับมา
อืม
อ่ะอันนี้คือท่อนเป็น main
ท่อน verse ไอเดียหลักๆทีนี้ก็จะเห็นว่ามันก็คือไอเดียอย่างที่โฟบอกว่าณตุนทำมาเป็นกีตาร์
verse ของมันมันจะเป็นอย่างนี้
MIDI ใช่ไหม
ใช่เป็นคอมพิวเตอร์
มันก็จะมีความกระตุกอะซึ่งมันก็จะฟังใหม่มากในยุคนั้นแต่พอเอากีตาร์จริงมาเล่น
แข็งอ่ะเออ อ่า
มันจะเป็นสิ่งที่มือกีตาร์คงไม่ค่อยคิดจะเล่นแบบเนี้ยใช่ไหมมันอาจจะเริ่มจากเขาเรียกอะไรสิ่งใหม่บางทีก็เริ่มมาจากการที่
ใช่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 
ที่เรา
มันไม่เข้ากัน
อ่าไม่เข้ากันแล้วก็เริ่มด้วยวิธีแบบใหม่
เออ ใช่ใช่เพราะว่าเขาเขาก็โปรแกรมอ่ะเขาก็คือโปรแกรมแหละแล้วก็เขาก็คงคิดว่าอยากรู้เหมือนกันมันจะเล่นยังไงพอมันเป็นมือกีตาร์มันก็มันก็สนุกสนุกอะไรเงี้ย
ใช่ไหมครับ อืม อ่า อืม
ซึ่งไอไอตรงเนี้ยผมว่ามันแปลกอย่างเงี้ยคือไอเนี้ยต้องต้องอาศัยแบบเหมือนเขาเรียกกระแสไฟฟ้าที่นิ้วอ่ะเพราะมันไม่ได้เป็น
อ่า อ่าอ่า
มันไม่ได้แบบตีดิดตรงโน้ต
อะอันเนี้ยถ้าเป็นมนุษย์กีตาร์จะเล่นแบบนี้แต่พอเป็นนั้นมันคือการสะดุ้งอ่ะ
ใช่ ใช่ เออมันสะดุ้งแบบ มันต้องอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนหัวเราจะสั่นนิดนึง
อ่าอ่าซึ่งมันก็คือโน้ตใน pentatonic
ใช่แต่ว่ามันมันเป็นตัวอันนี้ป่ะ
ใช่ไหม
อ่าที่มันนอกคอร์ดของ
ของ E minor ใช่มันเป็นเหมือน sus โฟร์ตัวสี่
อ่าอ่าซัสโฟ
มันก็ไม่ใช่ sus โฟร์มันมีตัวสามมาเออตัวสี่อ่ะสิบเอ็ดนะครับ
เออ ใช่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 เป็นเงี้ย แล้วก็ทุกทุกตัวก็จะเหมือนมีไอตัวเขาเรียกอะไรนะ
อ่า มี
paddle point ตรงเนี้ย
อ่า ตัวเดิมอืม
อ่าตัวเดิมอ่าพอไปตรงนี้ผม create นิดนึง อ่าก็เป็นฟอร์มไอเนี้ยไอ
เหมือนคอร์ด C ที่เลื่อนมาเป็น D อ่ะมันก็จะมีสายเปิดเนาะเหมือนเป็นตัว
ใช่ อ่าแล้วก็
C เหมือนกัน
ซึ่งทุกอันผมแทบจะให้มันมีตัวนี้ตลอดเลย เหมือนกับ
อืม
อ่า E ก็จะมีนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่า A ก็จะมีตัวนี้ ไอตัวนี้ก็ขอมีบ้าง
อืม
ก็มีอ่านี้นี้นี้หน่อยอะไรเงี้ย
อ่ามาอยู่ตรงนี้แทน อ่า
อ่าอย่างเงี้ยไปจบที่ คือรอบรอบสองมันก็จะซ้ำใช่ไหมครับรอบสองมันจะเป็น
ทำไมต่อเลย อืม
อ่ามันมีนี้
อ่า
อ่า
มีอันนี้ก็เป็นไฮบริดไหม
อันนี้มีไฮบริดอันนี้มีไฮบริด
อ่าขอดูมือขวาที่นะครับ
น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าเพราะไม่งั้นมันไม่ทัน
อ่า ใช่ใช่ใช่ เออปิกทันปะวะเอ้ยได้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 
ได้แต่ว่า
ตอนนั้นน่าจะเล่นอย่างงี้วะ
<laughs> แต่พอไฮบริดแล้วเสียงมันกระตุกกว่า
เออเพราะว่าเพราะว่ามันธรรมชาติกว่ามั้ง
อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
เราเติมนี้เข้าไปด้วย
อ่า
อ่า
ก็เล่นอยู่บนไอเดียประมาณนี้
มันจะอยู่บนนี้แต่ว่าคือก็จะแบบเหมือน
variation มัน
variation มันไปในไปในแต่ละแต่ละจุดอะไรเงี้ย
มันจะมีไอ้ลูกที่เป็นเหมือนเป็นสามพยางค์อยู่ตอนจบ
อ่าใช่ใช่ใช่
verse อันหนึ่ง
verse แรกจบแล้วมันก็จะเข้า intro intro สองก็จะเป็น
อ่า
variation ของ intro หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้
อ่า
อ่า
อืมก็จะมีการเหมือนบิดโน้ตของมันแต่ว่าจะเห็นว่าไอเดียก็คืออยู่ตรง
นาวด้วย ใช่ ก็อยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่ตรงบล็อกของ E minor pentatonic อะแต่ว่าจะเห็นคอร์ดซ้อนอยู่ตรงไปคอร์ดเดิมใช่ไหมแล้วก็ตรง
ใช่ อืม ตอนจบตอนจบก็จะเป็น blue
อ่าตอนจบเป็น อ่า
pentatonic อ่า
แต่มันเป็นอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมเป็นเหมือนสามพยางค์
ใช่ก็จะเป็นสามพยางค์ที่เป็ดเออ
ซึ่งปกติ r&b จะไม่ค่อยใช้สามพยางค์เท่าไหร่
เออไม่รู้
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตรงนั้นเหมือนแบบมันเตะหูมากเลย่อ่ะอ่า
อา ใช่คือเหมือนแบบเราอันนี้น่าจะมีความเป็นล็อกของเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราเราผสมความอันอันนั้นเป็นตัวเราคือเป็นมีความร็อกลิกเข้าไป
อืม อ่าอ่า ผมจะรู้สึกว่าคนที่ใช้แบบนี้เยอะคือไมเคิลเชงเกอร์เหมือนเหมือนโซโล่มาที่อยู่บนคาเบตหนึ่งชั้นคาเบตสองชั้นแล้วก็มีสามพยางค์สวนอ่าสวนมา lick หนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกแบบเตะหูอะไรเงี้ย
อืม แล้วเบรกอะ เออเออ อ๋อ ใช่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 เออ
เนาะ
อันเนี้ยผมว่ามัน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 จะขึ้นท่อนใหม่ไงเราก็เลยต้องรู้สึกว่าใส่ไอ้ตรงเนี้ยไปเบรกปึ๊บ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 อิชเงี้ย
อืม อืม แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเรา arrange เพลงที่มันเป็น full band ตรงเนี้ยกลองอาจจะส่ง แต่อันนี้มันไม่มีไงท่อนนั้นยังไม่มีกลองก็เลยแบบใช้กีตาร์แบบนี้แทน
อ่าใช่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  ใช่ ใช่คือเหมือนกับว่าพอมันมีกีตาร์ตัวเดียวอ่ะแล้วมันมีอยู่แค่สี่คอร์ดอ่ะมันก็ต้องทำให้แบบทุกจุดมันน่าสนใจหมด
อืม อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันกีตาร์โปร่งมันไปครึ่งเพลงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยใส่ทุกทุกดอกที่มันเป็นปลายอ่าปลายชุดของมันอ่ะ
ฮะ เหมือน อ่าก็คือตรงตรงพื้นที่ที่กลองมันจะต้องส่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ในในคอร์ดที่สี่ของ phrase หนึ่งเนี้ย
อืม
ก็จะมีอะไรตลอด
ฮะก็รายละเอียดพวกนี้ก็ลองแกะดูเพราะโฟก็คงจำไม่ได้ทั้งหมด
ใช่มันก็มีแบบบางลูกที่แบบอันนี้ผมชอบนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนอิมพอไว้นิดนึงมันจะเป็นท่อน
อ่า
verse ท่อน verse สองหลังจากเข้ามาก็จะเป็น
อืม
อืม อ่าวันนี้ลูกนี้
อ่า อันนี้โคตรยากเลย
ที่อันนี้ยาก <laughs> คือแบบว่าแต่ตอนนั้นอยากอยากได้แบบนี้ก็คืออยากให้มันมีสายเปิด
อ่า อ่า
ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้มีไฮบริดนิดหน่อย
อืม
แล้วก็ อ่า
อืม ได้กลิ่นพวกแบบอารมณ์พอกิลเบิร์ตก็ชอบเล่นรูปแบบเนี้ย
อ่าอย่างเงี้ย อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ไอเพลงอะไร A Day to the Rush อะมันจะมีไอสายเปิดผสมผสม feel ประมาณอย่างเงี้ย
เออใช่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  คือแปลอยากได้อย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ พอจริงๆต้องเล่นตัวนี้แต่เราเอ้ยมันสายเปิดได้
อ่า อ่า อ่ามาเล่นสายสองแทน
อ่ามันก็จะแบบผมว่ามันมีมันจะซับซ้อนมันมีมิติกว่า แล้วมือเราก็กลับมาทันด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
อ่าอะไรอย่างงี้
อ่าแล้วตอนไปเล่นสดเป็นไงครับ
โอ้โหจำได้เลยงานสมัยนั้นมีซีดอ่ะแล้วขึ้นไปเล่นอ่ะแล้วแบบกีตาร์ก็แบบไปเอาโอเวชั่นใครมาเล่นไม่รู้แข็งปักเลยเราต้องยืนเล่นด้วย
อืม อ่า อ่า
โอ้โหแล้วเขาก็บอกว่าตอนเล่นเนี่ยให้ให้นักศิลปินเขาออกมาทีหลัง แล้วให้เราถือแล้วก็เดินออกมาจากม่านแล้วก็ต้องเล่นอันนี้ไปด้วย
เล่นคนเดียวก่อน แล้วเดินออกมาเดินไปเล่นไปกีตาร์ไม่คุ้น
แล้วก็เดินไปเล่นไปกีตาร์ไม่คุ้น แล้วแล้วก็เป็นงานแบบงานประกาศรางวัลนะ แล้วผมก็จำได้เลยพี่พี่สุกี้อะนั่ง
เออ
เหมือนทุกคนก็แบบ มันจะเล่นยังไงวะแล้วก็แบบ
มารอดูเออ
ก็ไปโชว์โชว์เน่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือก็เล่นได้ถูกไหมเพราะว่าก็ปรับเปลี่ยนบ้าง
ก็อ่าใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าต้องไปออกอีกหลายรายการก็พยายามเล่นอะไรเงี้ย
อืม อันนี้ก็คือประมาณในรวมๆในท่อน verse ใช่ไหมครับแล้วในท่อน
ใช่ใช่
chorus มันก็คอร์ดคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมี ไอไอไอติ่งหลังของคอรัสเรียกอย่างนั้นไหม
อ่าโซโล่
อ่าอ่าอ่า
เรียกโซโล่ก็ได้ ตรงตรงคอรัสมันก็ไม่มีอะไรครับอ่าก็จะเป็น เอ่อ นี่คือคอรัส
อืม
แค่นี้เลย แล้วก็จะจบด้วยอะไรแบบเนี้ย
คือพอคอรัสปุ๊บก็เหมือนเป็น breakdown เอา tension ออกไปหน่อยใช่ไหมให้มันฟังแบบไหลขึ้น
ใช่ใช่ อ่าแล้วผมก็จะเปลี่ยน articulation คือผมก็จะเล่นยาว
อ่า อ่า
อ่าให้มันแบบ เหมือนเพลงมันจะมีมี articulation อีกแบบแล้วเพราะตอนแรกมันจะสั้นหมด
อ่าอ่า อืมกระตุกกระตุกอันนี้ก็จะยาวแล้วเมโลดี้ร้องก็จะก็จะเป็นเหมือนเมโลดี้ไหลๆขึ้น
อ่าตอนนี้เป็นยาวอ่า ก็จะยาวด้วยใช่ ใช่
ไม่ได้กระตุกกระตุกแล้ว
อ่าไม่กระตุกแล้ว
ทีนี้พอจับจบคอรัสก็เข้า verse อีกรอบหนึ่ง
อืม
ทีนี้รอบนี้เนี่ยกลองเข้ามาแล้ว
อ่ามีดนตรีละ
แล้วกลองก็จะเป็นเสียงสังเคราะห์สังเคราะห์ได้ไหม
ใช่
แล้วที่ผมเตะหูมากเลยคือถ้าจำไม่ผิดอะเสียงกีตาร์อยู่หูขวากีตาร์อะคูสติกอะ
อืมอ่าอ่า
แล้วหูซ้ายมันจะมีกีตาร์แบบลายกระตุกกระตุกเหมือนกันแต่เสียงเหมือนเป็นกีตาร์ปลอมปะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็น่าจะอ๋อเป็นกีตาร์ตอนนั้นไอเดียคือเป็นกีตาร์ปลอมแหละแต่จำได้ว่าใช้เสียงฮาร์ปซิคอร์ด
อืม อ๋อ
อ่ามันเหมือนมันจะมาแค่ตรงนี้ครับ อ่าเนี้ยคือเหมือนตึงดึงดึงดึงพอปลายก็มีตื้อดึดมาอีกข้างหนึ่งอะไรเงี้ยอ่า
อ่าอ่า อ่า ก็อันนี้เป็น sound design
ใช่เป็น sound design เป็นให้มันรู้สึกว่าแบบอ่าค้างๆอยู่สักพักมีอะไรกระตุกขึ้นมาอ่าให้มันมี
วิ่งขึ้นมา
dynamic อะไรเงี้ย
อืม
อ่า
นะครับโอเคแล้วหลังจากนั้นก็จะวนเข้าคอรัสแล้วก็มาท่อนโซโล่
อ่าโซโล่
โซโล่นี่ก็จะดูแบบคือฟังอะเหมือนซับซ้อนแต่โฟเมื่อกี้คุยกันหลังกล้องโฟบอกง่ายสุด
อืมใช่แต่ว่า เออง่ายสุดเพราะว่าอาจจะชินมือมั้งมันไม่มีอะไรประหลาดอ่ะมันมันแค่เป็นเรื่องส่วนครับโซโล่มันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ ฮะ อืม
อ่า
อ่ะ
แค่นี้ก็เล่นปกติ
ก็ อืม E minor ใช่ไหม
แล้วก็ C
อืม
แล้วก็ A minor
อืม
ก็ไอเนี่ยที่บอก secondary
บีเซเว่น
อืม บี เซเว่น
คือเหมือนยืมมาจากคีย์ E major ซึ่งเป็น parallel ของ E minor เนาะ
อ่า
แต่ว่าก็คือส่วนมันเปลี่ยน
ใช่ก็
ตรงนี้มันมีกลิ่นพวกแบบลาตินลาตินอะไรหน่อยป่ะ
เออมันมันน่าจะลาตินเพราะตัวนี้
อืมอืม
อ๋อแล้วก็เหมือนวิธีเล่นมันเหมือนเป็นคาเว่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า
ติมปะตั้มปั๊บติมเออใช่ส่วนลาติน
ใช่ไหม
อ่าเป็นเนี้ย เออใช่ถ้ามีเคาะคาเว่ก็ใช่เลยเปาะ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 อย่างงี้
อ่า อ่า
แต่จริงๆตอนตอนที่คิดแค่ตอนที่ทำอันเนี้ยแค่รู้สึกว่ามันซ้ำมาทั้งเพลงแล้วตรงนี้อยากให้มันเคลื่อนไปข้างหน้าก็เลยแบบเปลี่ยนเปลี่ยนอ่า
อืม อ่า
progression นิดนึง
ความรู้สึกตรงนี้ก็เลยเหมือนพุ่งไปใช่ไหมอันอันช่วงแรกๆมันจะเหมือนเดินเดินแล้วก็สะดุดย่ำอยู่กับที่เดินถอยหลัง
ใช่เดินไปข้างหน้าหน่อยอะไรเงี้ย เออเออเออ ใช่ใช่
แล้วพอท่อนฮุกคอรัสก็เหมือนลงไปนั่งร้องไห้กับพื้นอะไรเงี้ยอ่าอ่าลงไปนั่งพักนะแล้วอันนี้ก็คือเหมือนแบบเราเดิน
เออเอออะไรอย่างนั้นเออแหมจินตนาการสุดยอด
move on move on
ใช่ใช่ใช่เหมือนพาไปอีกที่หนึ่งเออแล้วก็กลับมาใหม่
อ่า อืม
อืม
แล้ว
อะไรอย่างงี้
ก็ประมาณนี้เนาะมันก็มีประมาณนี้ทีนี้
ประมาณนี้ครับเพลงก็มีเท่านี้
ตอนนั้นอัดเสียงกีตาร์ ใช้ก็เจาะ miking
Miking ตอนนั้นง่ายๆเลยผมใช้แบบไมค์ Samson อะ
อืม
ไมค์ Samson ไอ้ C C สามเลยไอ้แบบเออ C ศูนย์สาม
สูตรสามตอนนั้นมีโหลดยังอะ
อย่าง
โหลดคุณอยู่บ้านผมข้างหนึ่ง
<laughs> ตอนนั้น Samson กับกับมี
อ่า
pre preamp ที่เป็นไอของ ที แอล ที่เป็น tube อันนึงอะไรเงี้ย
อืม อ่าก็
เข้ากับ M Audio <laughs> ง่ายๆเลยตอนนั้นอืม
อ่า นะครับก็อีกหนึ่งเพลงในตำนานวันนี้มาเจาะคุยกันหน่อยเพราะว่า มันสิบหกปีผ่านไปแล้วเพลงนี้ตอนนั้นดังดังอะแต่ว่าไม่ได้ดังขนาดว่าจะแบบเหมือนเขาเรียกอะไรไม่ใช่อมตะนิรันดร์กาลอะแต่มันน่าแปลกใจตอนที่ว่าสิบหกปีผ่านไปคนยังรู้จักอยู่คนยังถามถึงอยู่
อืมอืม อ่าอ่า อืม อืม
ทั้งในคอมเมนต์ที่แบบที่มาคุยกับโฟอะก็จะมีคนมาถามถึงเพลงนี้
อ่าอ่า อ๋อ
แล้วก็ในผ่าเพลงบางเพลงอะที่แบบเขาก็จะมาพูดถึงเพลงนี้
อืม
แล้วล่าสุดไปคุยกับเอ่อตะเรื่อง Neo Soul
อืม
ก็มีคนมาพูดถึงเพลงนี้ เพราะว่าสไตล์การเล่นมันก็ใกล้เคียงกันมีมีล่าสุดไปคุยกับการมาเขาถามว่า
อ๋อ อ่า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 
soul กับ r&b ต่างกันยังไง
อืม
ก็การเขาบอกเขาไปไปศึกษามามันก็จะเหมือนกับว่า
อืมอืม
soul มาก่อน r&b อ่ะคือยุคหนึ่งที่เอา soul มาผสมกับ electronic music
อ๋อ
ออกมาเป็น r&b
อ่าอ่าอ่า
อ่าเพราะฉะนั้น r&b ก็จะมีมีรากของ soul นะแต่มีความเป็นต้นเครื่องสังเคราะห์
สมัยใหม่อืม
อ่ามีเครื่องสังเคราะห์แล้วก็เป็น loop loop วนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันมันก็จะมีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้วคนคนก็ยังมาคอมเมนต์ถามกันอยู่
อืมอืมอืม อืมอืมซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น
นะครับ
r&b ถูกไหมถ้าเอาตามนัยยะนี้
ใช่ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ยังมีอยู่ใน
อ่าเออใช่ใช่ใช่
YouTube นะครับลองมี Official เอ็มวี
ลองไปฟัง
อยู่ก็
มีมีมี
ไปดูกันได้แต่เวอร์ชันเล่นสดหายไปแล้วไม่ค่อยเห็นละ
<laughs> ไม่มีเลยดีกว่าเพราะว่าสมัยนั้นมันมันก็รายการ
เมื่อก่อนมันมีไหม
Five Live อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วใช่
ก็หายไปหมดแล้ว อืม ก็เดี๋ยวไว้ยังไงก็เผื่อโฟว่างๆนะครับก็ทำคลิปลง YouTube ช่องตัวเองก็ได้นะ cover เพลงตัวเอง
อันนี้ <laughs> โอ้โห
ส่วนใครอยากลองแกะก็น่าจะประมาณนี้จะพอได้ไอเดียกันกับการเล่นกีตาร์ R&B เนาะ
ใช่ครับใครแกะนั่นเล่นแล้วเล่นให้ดูด้วยนะ
เล่นเสร็จแล้ว cover แล้วก็แปะ
อืม
ลิงก์ใต้คลิปก็ได้แล้วเดี๋ยวผมส่งให้โฟดูหรือจะส่งให้โฟดูที่
เออ อยากดูอยากดู
ไอ จี ก็ได้ใช่ไหมครับโอเคครับแล้วตอนนี้โฟทำอะไรบ้างครับช่วงโควิด
ครับได้เลยครับ ช่วงโควิดก็คือเอ่ออยู่บ้านทำเพลง
อืมวิ่งก็ไม่ได้นี่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะ
อ่า ต้องอาศัยแบบจังหวะที่มันน้อยจริงๆอ่ะ
อ่า
ต้องไหนไหนน้อยก็รีบออกไปวิ่งอะไรเงี้ยเออบางวันก็ถ้าเช้ามันมันอ่าสมมติตื่นมาหกโมงแล้วก็ฝุ่นน้อยวิ่งเลย
อืม ไปเลย
อะไรอย่างงี้
อ่า ก็ทำเพลงเป็นหลักช่วงนี้
ทำเพลงเป็นหลักแล้วก็ทำวง
อ่า
อ่าทำวงของตัวเองอยู่อะไรเงี้ย
อืม ก็เดี๋ยวค่อยรอติดตามกันได้เดี๋ยวออกเมื่อไหร่ก็คงได้เห็นกันอยู่แล้วแหละเนาะ
ใช่ครับ
นะครับโอเควันนี้ขอบคุณโฟมากครับแล้วเดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่ครับ
ครับ ผมคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ